ผมเป็นนายกมา ยี่สิบ ปี แปด เดือนเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุนะที่มีผู้ปกครองนำลูกหลานมาแล้วมาเกิดอุบัติเหตุไม่ถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่มี เพราะว่าจุดแข็งที่นี่เนี่ยอีกประการหนึ่งผมมีระบบเสียงตามสาย อุบัติเหตุบนท้องถนนมันไม่ได้เกิดบนถนนเส้นหลัก ปัจจุบันเนี่ยในช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะเกิดบนถนนเส้นรอง นี่คือเราใส่เข้าไปในการประชาสัมพันธ์
จัดกิจกรรมบูรณาการ กิจกรรมการเรียนการสอนของของเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยก็มีข้อดีอยู่อีกอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยได้งบสนับสนุนจากสปสช จัดเป็นโครงการอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองด้วย แล้วก็ให้เด็กด้วย
ทีนี้จากนี้ไปเนี่ยไอ้การดำรงอยู่เมื่อเราเป็นแชมป์แล้วเนี่ยค่ะการรักษาแชมป์หรือว่าจะให้ต่อเนื่องยั่งยืนตามภาษาที่เราจะคุยกันว่ามันจะยั่งยืนต่อไปอย่างไรเนี่ยอยากทราบวิธีหรือถ้านโยบายที่ท่านผู้นำผู้บริหารมองเห็นเป็นอย่างไรว่าจะดำรงความยั่งยืนตัวนี้ให้เด็กพ้นชุดห้าสิบสองคนที่ก็ผ่านไปน้องเขาก็โตขึ้นก็จะมีชุดใหม่ไหลเข้ามา
จริงๆที่เราทำงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยมา สามสี่ เฟสเนี่ย มันมีชุดความรู้และทำให้เราเชื่อมั่นอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือการปลูกฝังจิตสำนึกหรือติดตั้ง mindset ในตัวเด็กเนี่ยสามปีที่อยู่กับเราเนี่ยมันได้ผลจริงๆ เริ่มต้นจากแค่แค่สวมหมวกอะติดแค่ติดหัวแต่กลายเป็นว่าติดนิสัย สิ่งเหล่านี้ค่ะมันสามารถส่งต่อไปที่โรงเรียนได้ค่ะอันนี้ยืนยันได้เลย
ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรายังคงทำต่อเนื่องภายใต้โครงการของสสสนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือมีภาคีอื่นๆที่เข้ามาหนุนเสริม ให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ขยายผล ให้คุณครูได้มีพื้นที่มีเวทีในการแสดงศักยภาพ และเพื่อที่จะได้เน้นย้ำและเห็นความตระหนักเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นการทำงานในการขยายผลไปสู่โรงเรียนชั้นประถมศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฟเขียวแล้วเดินได้ไหมคะ ไม่ได้ ไฟแดงเราเป็นยังไง หยุดฝั่งนี้ไฟเขียวมาเลย ยกล้อได้ไหมคะรถยกล้อ
ไม่ได้ ไม่ได้นะคะขี่รถยกล้อไม่ได้มันไปทางนู้น
เรามาเพื่อจะ มองดูเรื่องของ road safety ในวิถีจากศูนย์เด็กเล็กลามปามถึงอำเภอ ก็เจตนาสำคัญก็คือว่าตั้งใจจะให้ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยตั้งต้นจากทำให้ครูที่อาบน้ำปะแป้งป้อนข้าวเนี่ย สามารถทำกลายเป็นครูที่เข้าร่วมการวิจัยนะ เพื่อวิจัยให้พิสูจน์ว่าสามารถเปลี่ยนไปสอนเด็กกลายเป็นเรื่องของ road safety เรื่องของสวมหมวกได้นะฮะ เออหลังจากนั้นจากครูกับเด็กเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยครูสามารถสร้างหลักสูตรสร้างอุปกรณ์การเรียนการสอนได้เองหมดเลย ลามปามไปหาให้เด็กเนี่ย เอ่อเชื่อมโยงไปหาผู้ปกครอง วันนี้ก็จะมาเชียร์ให้ศูนย์เด็กเล็กเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งให้อำเภอปลอดภัยเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะครับ
ตัวชี้วัดที่จะต้องให้เกิดขึ้นร่วมกันก็คือจะทำอย่างไรให้เกิดกลไกความร่วมมือนะคะกับสพท ตำบลขยับมาสพทอำเภอนะคะรวมถึงการทำงานกับพชอโดยให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้าไปเป็นฐานเข้าไป ไปทำให้คนในสพทนิ่งดูดายไม่ได้แล้วต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้นะคะเราก็มีการบ้านมีโจทย์ที่จะต้องทำอย่างไรให้เกิดการทำงานร่วมกันนะคะ
ทีนี้การขับเคลื่อนของสร้างถนนปลอดภัยของอำเภอลานสกานะครับเราก็ใช้กลไกของพชอและของสพทขับเคลื่อนมาผมกล้าพูดว่าอำเภอลานสกานี้สพทอำเภอเป็นสพทที่มีชีวิตหมายถึงว่ามีการขับเคลื่อนทั้งปีนะ
ก็มีการขับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมการนะคะให้อุบัติเหตุเนี่ยเป็นลำดับที่สี่ของพชอนะคะแล้วก็ของท้องถิ่นเนี่ยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็เริ่มจะขยับเรื่องของการที่เด็กสวมหมวกกันน็อกนะคะ
ความสำเร็จที่ของลานสกาโดยขุนทะเลเมื่อกี้ที่พี่เห็น จากพื้นที่ที่เขาเป็นเป็นเป็นน้องใหม่ไฟแรงห้าเดือนแต่ทำมาได้ได้ได้งดงามนะคะทั้งคุณครูแล้วก็ที่เราเห็นขบวนการของผู้นำท้องถิ่น ซึ่งเราพบว่าตรงจุดนั้นนะคะ เรามี Key Success Factor ตัวจุดความสำเร็จสำคัญของขุนทะเลเนี่ยเห็นได้ชัดของเรื่องผู้นำแล้วก็เห็นได้ชัดมากๆก็คือตัวของคุณครูซึ่งประสานกันเป็นเนื้อเดียวกับทางฝ่ายฝ่ายฝ่ายท้องถิ่นนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราพิสูจน์ได้ว่าพื้นที่และท้องถิ่นเนี่ยสำคัญที่สุด ทั้งอำเภอและก็ท้องถิ่นอบทโดยเฉพาะตำบลชุมชนหมู่บ้าน
สมัยก่อนเนี่ย เขาบอกมีสุภาษิตว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีผมบอกสมัยนี้ไม่มีใครก็ตีลูกแล้วสมัยนี้รักวัวให้ผูกรักลูกต้องสวมหมวกกันน็อกให้เขา เขาจะได้ปลอดภัยนะฮะเราก็พยายามรณรงค์
ผมยืนยันร้อยครั้งว่ามาถูกทาง แล้วก็ศูนย์เล็กๆลามปามคือหัวใจเนาะที่ทำให้ ครูกับเด็กเล่นกันจนท่านนายกเดือดร้อนอะนะฮะพูดง่ายๆเลยเออแล้วก็ท่านนายอำเภอก็ต้องเดือดร้อนด้วยนะ เดี๋ยวผู้ว่าก็ต้องเดือดร้อนตามครับ
งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานที่จุดเชื่อมใจ แต่ว่าสร้างฐานชุมชน ดึงภาคีเครือข่ายคนที่มีใจมาทำงานด้วยกันได้ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนงานซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ แต่ว่ามันเห็นงานเป็นรูปธรรม
แล้วสำคัญที่สุดตอนนี้สิ่งที่พวกเราช่วยกันทำมันเป็นเรื่องของที่คุณหมอชอบใช้คำพูดว่าทำยังไงให้มันลามปามทำยังไงให้มันไม่เป็นไฟไหม้ฟาง แต่มันคือไฟลามทุ่งที่พวกเรากำลังช่วยกันขับเคลื่อนนะคะ การต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของท้องถิ่น ในส่วนของอำเภอ ในส่วนของจิ๊กซอว์ที่จะทำให้งานนี้มันสมบูรณ์ ถึงต้องเข้ามาประกอบร่างกันให้งานนี้มันยั่งยืนค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะครับ ถึงแม้งานจะไม่สำเร็จวันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ อาจารย์หมอวิทยาก็บ่นผมก็บอกว่า ไม่เห็นฝั่งก็ยังแหวกว่ายอยู่
เราก็ได้ทำการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้เด็กนักเรียนนะครับและผู้ปกครองเนี่ยใส่หมวกนิรภัยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นการเสริมสร้างเรื่องวินัยให้กับเด็กเล็กเด็กๆนักเรียนนะครับจะได้ปลูกฝังในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจร
คุณครูจะมีการจัดกิจกรรมจำลองมีทางม้าลายแล้วก็มีให้เด็กๆเดินข้ามถนนโดยประสานไปยังผู้ปกครองว่าใครที่มีรถจักรยานบ้างมีหมวกกันน็อกบ้างคุณครูจะทำกิจกรรมนะคะคุณครูก็จะแจ้งไปล่วงหน้านะคะแล้วก็จะได้มาตามภาพที่เห็นนะคะเด็กๆก็จะชอบมาก
ถ้ามองเป็นเป็นเชิงแท่งเนี่ยอุบัติเหตุก็แท่งหนึ่งนะครับเหล้านี่ก็แท่งหนึ่งที่ลงมาทำงานเราก็เลยทดลองว่าเราน่าจะเป็นการทำเส้นตัดแบบบูรณาการนะครับก็เลยออกแบบเครื่องมือลูกหมูสามตัวไปชวนเด็กเลิกเหล้าในขณะที่ไปทำในพื้นที่ที่ทำงานเรื่องศูนย์เด็กเล็กเรื่องลดอุบัติเหตุ
ตำรวจเราเองเนี่ยผมเองเนี่ยต้องไปงานศพมันก็เลยเป็นว่าจะทำยังไงป้องกันที่ไม่ใช่พูดอย่างเดียว
ในฐานะเลขา ก็พยายามออกแบบกระบวนการนะครับพี่อุ๊ก็เข้ามาเสนอเรื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็มีอีกหลายกลุ่มนะครับที่เสนอกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะผนวกกิจกรรมพวกนี้เข้าด้วยกันครับแล้วก็เอามาเป็นเกณฑ์ของระดับจังหวัดต่อไป
โครงการดีๆที่สสได้สนับสนุนอำเภอลานกามาก็จะทำให้อำเภอลานสกาเนี่ยสามารถเป็นอำเภอต้นแบบในการขับขี่ปลอดภัยได้ในอนาคตครับ